อหัมปิสุทังภิกขเวปุเพวสัมโพธาอนัภิสัมพุทโธ โพธิสัตโตวสมาโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้เราก่อนจะตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เทียวอัตนาชาติชราพยาธิมรณโสกสังกิเลสธัมโมสมาโน ตนเองเป็นผู้มีความเกิดแก่เจ็บตายมีความโศกความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ชาติชราพยาธิมรณโสกสังกิเลสธัมมัญเยวสมาโนปริเยสามิก็ยังแสวงหาสิ่งที่มีความเกิดแก่เจ็บตายความโศกความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่นั่นเทียวชาติธรรม เหเต ภิกขเวอุปัฏโย ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดาเหล่านั้นเป็นกิเลสเครื่องพัวพันตัสมัยหังภิกขเวเอตถโหสิกินโนโคอหังอัตนาชาติธรรมโมสมาโนชาติธรรมันเยวปริเยสามิ เราจึงดำริดังนี้ว่า เราเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา
ทำไมจึงยังแสวงหาสิ่ง
ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาอยู่เล่า ยันโนนา อัตนาชาติธรรมโมสมาโน จะไหนหนอเราเมื่อเป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ชาติธรรมเมอาทินวังวิทิตวา ก็ควรทราบชัดซึ่งโทษในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา อ ชาตังอนุตตรังโยคะเขมังนิพพานังปริเยสยันติ ใหญ่ไม่แสวงหาพระนิพพานที่ไม่เกิดหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ปราศจากกิเลสเครื่องผูกมัดเล่าโสโกอหังภิกขเวอปเรนะสมเยนะคาโรวสมาโนสุสุการเกโสภาคเรนโยภเนนะสมานาคโตปฐเมนวยสา ภิกษุทั้งหลาย
ในการต่อมา
เรายังหนุ่มแน่นแข็งแรงมีเกศาดำสนิทอยู่ในปฐมวัยอากามกานังมาตาปิตุนังอาสุมุขานังโรทันตานัง เมื่อพระมารดาและพระบิดาไม่ทรงปรารถนาจะให้ผนวดมีพระพักตร์นองด้วยอสุชน
ทรงกันแสงอยู่
เกสมาสมโอหาเรตวากาสายานิวาคานิอาชาเทตวาอาคารสมานาคาริยังปะปะชิงจึงโกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัดออกจากวังผนวดเป็นอนาคาริกแล้วโสโคอาหังภิก
ขเว อาตนาชาติธรรมโมสมาโน
ภิกษุทั้งหลายเราเองเป็นผู้ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา
ชาติธรรมเม
อาทีนวังวิธิตวา สาชาถึงโทษในสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดา อาชาตังอนุตตรังโยคะเขมังนิพพานังปริเยสมาโนอาชคมังแสวงหาจน
ได้บรรลุ
นิพพานที่ไม่เกิดหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได ปราศจากกิเลสเครื่องผูกมัดแล้วญาณัญจะปนเมธาสนังอุทปาทิ และการเห็นด้วยปัญญาได้เกิดแก่เราว่าอโกปาเมวิโมติอยมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติ วิมุตติของเราไม่กำเริบชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีภพใหม่ต่อไป แล้ว
มาดูแรงบันดาลใจของพระโพธิสัตว์นะ อันนี้เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่ เรามักไม่ค่อยได้ยินกล่าวไว้ใน พุทธประวัติสักเท่าไหร่นักนะส่วนมากก็จะบอกว่าเห็นความแก่ความเจ็บความตายนะ เสร็จแล้วเกิดความสลดหดหู่พระทัยว่าทำไมถึงจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย นะ แต่อีกมุมหนึ่งนี้เราจะเห็นว่าที่จริงแล้วโพธิสัตว์ท่าน มีความคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกว่าเอ๊ะทำไมเราเองนี่ มีความเกิดแก่เจ็บตายมีความเศร้าโศกเศร้าหมองอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นธรรมดา ไอ้สิ่งที่เราแสวงหา มันก็มีความแก่ความเจ็บความตายความโศกความเศร้าหมองเป็นธรรมดาเหมือนกันอีก ไม่ว่าจะหาอะไรก็แล้วแต่นะตัวอย่างที่ปรากฏในพระสูตรนี้แต่ไม่ได้เอามาไว้เป็นบทสวดก็คือ บุตรภรรยาทาสหญิงทาสชายแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาทองเงินทรัพย์สมบัติทั้งหลายพูดง่ายๆ นะล้วนแล้วแต่มี ความ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานะเสื่อมสลายหายไป เป็นธรรมดาอยู่งั้นเอ๊ะทำไมเราก็ยังมาแสวงหาอะไรพวกนี้มันแสวงหาอย่างนี้มันไม่จบเนี่ยท่านจะมีความรู้สึกอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็เลย ทำยังไงดีถึงจะ พ้นก็ต้องดึงตัวเองออกมาจากสิ่งแวดล้อมที่มันจะต้องให้จมอยู่ไอ้ความ เกิดแก่เจ็บตายเหล่านั้นซะก่อนก็คือออกบวชนะ เมื่อพระมารดาและพระบิดานี่ไม่มีไม่มีพ่อแม่ที่ไหนอยากจะให้ลูกบวช ยาวๆนะส่วนมากเอาบวชชั่วคราวพอรับได้นะ นะไม่ร้องห่มร้องไห้อยู่ลูกหนีไปบวชนี้นะโกนผม โกนหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสคือผ้าที่ย้อมด้วย น้ำฝาดหรือน้ำจากเปลือกต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็ออกจากวังผนวดเป็นอนาคาริก อนาคาริกคือใครคือผู้ไม่มีเรือนพวกเราทุกคนนี่พระโดยเฉพาะพระทั้งหลายเป็นอนาคาริกนะ แต่พูดแบบภาษาเดี๋ยวนี้คือเป็นพวกโฮมเลสนะพวกไร้บ้านนะ นะประมาณนั้นนะจนกระทั่งแสวงหาว่า อ๋อเมื่อบรรลุถึงพระนิพพานแล้วเนี่ย นะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายความโศกความเศร้าหมองเหล่านั้นแล้ว นะนะ ถึงได้รู้ว่าอ๋อก็ต้องอาศัยวิธีเนี้ยถึงจะพ้นจากภาวะเหล่านั้นได้ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลิกแสวงหา บุคคล นะ สัตว์ทั้งหลาย นะสัตว์สิ่งของอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ทิ้งมันไป นะไม่ยึดถือเอาไว้นั่นเองนะ